สวัสดีครับอยู่กับช่อง SINGHA THE KOP อีกแล้วนะครับ วันนี้มีอะไรพิเศษพิเศษมา ลองทานแปลกๆ มันคือช่วงนี้มีมาม่าแบบนี้เยอะออกมามีบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปแบบนี้มาเยอะมากนะครับ ตัวนี้ มีคนให้มาอีกแล้ว ไม่ค่อยซื้อเองหรอก เพราะว่าปกติกินซอง6 บาท <laughs> วันนี้เนี่ย2 ครั้งนะมีคนให้มาเนี่ยซอง35 บาทนะครับ ก๋วยเตี๋ยวเรือกึ่งสำเร็จรูปเลอรสสูตรลับเฉพาะ รสเด็ดหอมอร่อยน้ำข้นถึงใจ เส้นเล็ก ไม่ใส่วัตถุกันเสีย คงจะต้มน้ำปกติเนาะอ่ะ ลองเลย เดี๋ยวจะลองกินก่อนนะเดี๋ยวจะเอาน้ำใส่เขาบอกต้มน้ำใส่ปกติใช่ไหม เป็นเส้นเล็กนะครับข้างใน แกะห่อมาแล้ว ในห่อมีอะไรบ้าง เครื่องปรุงเขาบอกว่าเผ็ดมาก ในซองบอกเผ็ดมาก นี่อะไรไม่รู้ เส้นเล็กโอ้แล้วก็ นั่นเป็นน้ำซอสกระเทียมไอ้นี่น้ำเข้มข้นแน่เนี่ย ไอ้นี่เป็นน้ำสีดำนี่เป็นน้ำแบบ อะไรนะเรียกน้ำนะ น้ำตกน้ำตก นี่เป็นกระเทียม
Okay.
สรุปแล้วมีกี่อย่างในซอง มีเส้น ปรุงรสอีก4 ซองนะครับปรุงรส4 ซองอ่ะ ลองดูกันเลยเมื่อกี้ต้มน้ำแล้วต้มน้ำเดือดแล้ว ตัด โอ้เส้นเป็นไงเส้นก็เหมือนกับ เส้นเล็กเนาะแต่มันใหญ่กว่าเส้นเล็กปกติ โอเคจะใส่น้ำนะ ใส่น้ำปรุงรสเลยนะ ใส่น้ำร้อนนะครับโอ้โหร้อนชา โอเค อ่ะ ข่มไว้ก่อนแล้วกันตอนนี้บีย่าจะกินนะครับเดี๋ยวพ่อทำให้ ไว้ก่อน กี่นาทีเดียว สัก3 นาทีก็ได้มั้งลูกใช่ไหม มาดูก่อนว่า มีอะไรเพิ่มเติมบ้าง เนี่ยมีวิธีการทำให้เราด้วย ต้มน้ำเทใส่เครื่องแล้วก็กิน ก็ปกตินะครับ เส้นเล็ก150 กรัม ประกอบ โอเค วิธีเก็บรักษาเก็บไว้ให้พ้นแสงแดด ผลิตโดย โอ้มี Facebook มี LINE ด้วย เดี๋ยวนี้มีนี้หมดละ2 นาทีผ่านไปลองดูเส้นมัน อ้าว เส้นนิ่มมานี่เส้นนิ่มมาเส้นนิ่มมาโอเค ได้เลยได้เลยได้เลยทีนี้ลองปรุงดูนะครับ เครื่องปรุงอย่างแรก ใส่น้ำตกก่อน ว้าว เดี๋ยวมาดูนะครับอันนี้น้ำกับน้ำเปล่านะครับขาวๆเลยเห็นไหมใส่น้ำตกลงไป โอเค ลงไป ต่อไปซองนี้คืออะไร เดี๋ยวแกะดูก่อนซองนี้คืออะไร เราก็ไม่รู้เครื่องปรุงเยอะเหลือเกิน4 ซองอันนี้คือ น่าจะเป็นน้ำสีขาวคืออะไรวะ ไม่รู้ โอ้น่าจะทำให้น้ำเข้มข้น อันนี้น่าเป็นน้ำซุปนะครับ อันใหญ่ถุงใหญ่นะ โอ้ดำปีเลย ปีเลยสุดท้าย กระเทียม เดี๋ยวนี้กึ่งสำเร็จรูปแบบนี้เนี่ยออกมาเยอะมากนะครับแล้วราคาค่อนข้างสูงนะ มากสูงมากด้วย โอเค ลองดู ใส่ทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว พอคนเสร็จปุ๊บ ว้าวเหมือนเลยเหมือน เลยแต่ไม่มีแต่ ที่ไม่เหมือนก็คือไม่มีผักไม่มีหมู นะครับผมชิมดูนะครับ
โอ้พระเจ้าจอร์จ
โอ้รสชาติเขาโอเคมากเลยอ่ะ
มันยอดมาก
เข้มข้นมาก โอเคมากเลย โอ้แค่น้ำซุปโอเคแล้วผ่านนะครับเยี่ยมมาก เดี๋ยวให้เอาให้คุณอัตกรกินก่อน โอเคผ่านนะเยี่ยมมาก เยี่ยมจริงๆ บายแล้วบาย บาย